ครับ วันนี้พี่โอมาที่บ้านสันติภาพนะครับ สันติภาพนะ อันนี้ก็เอานมลงมาอยู่ 10 ถุง 10 ถุงนะฮะ 10 ถุง อันนี้กำลังรอเด็กๆ อยู่ กำลังรอเด็กๆ ที่นี่ก็จะเป็นเผ่าเมี้ยน เป็นเผ่าเมี้ยน <laughs> อีปั้วบาท อีปั้วบาทจ้า จะราคา 139 เหลือ 100 เดียว อีปั้วบาท เลือกเอาเลยครับ ผสมผสานกันให้เลยนะ นี่เลยนะครับ นะฮะ ลดให้ ลดให้ จากราคา 139 เหลือ 100 เดียว อีปั้วบาท จ้า ขอบคุณครับผม ร่ำรวย ร่ำรวย แหกมันหมาน เจี๊ยะ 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 แหกมันหมานก่อน หนึ่งแพ็คแล้ว แหกมันหมานก่อนนะ แล้วก็ไปไหนกันหมดเนี่ย เด็กๆ เขาหายไปไหนกันหมด ลือสองต้องลอย หัวใจเจ้ากรำบูชาละกา ต้องแต่งตัวให้เต็มยศกันวันนี้ โต๊ะลุงตุง อยู่บ้านไหมครับผม นมเปรี้ยวจ้า ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถม ลดแลกแจกแถมเลยนะครับ Buy one get one free อีปัวเจ๊เจ้า บีทาเก้นครับผม ลดให้จากราคา 139 เหลือ 100 เดียว บีทาเก้น สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอครับ อยู่ข้างบนกันเหรอ โอ้ เมื่อวานฝนตกไหม
ตกนะ
ฮะ ตกนะ นะ เออ นู่นมาแล้ว ค่ะ ลดให้เลยจากราคา 139 เหลือ 100 เดียว อีปัวบาท
มันมาเอาแล้วเนาะ เดียวนะ เอาเนาะ 90
ฮะ
90 บาทนะ
<laughs> อ่ะ โอเค ลดให้ ลูกค้าประจำ อันนี้ลูกค้าประจำนี่ลดให้เหลือ 90 นะครับผม ลดให้ อ่ะ สำหรับคนที่เคยซื้อ 90 ก็ได้ค่ะ
เปรี้ยวไหม
ฮะ
เอาโยเกิร์ต
เอา อ๋อ เขาใส่มาครึ่งต่อครึ่ง ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลย <laughs> อีปัวเจ๊เจ้านี่คือ 190 บาทนะครับผม บางคนก็ต่อเหลือ 90 เราก็ลดให้ไปตามนั้นแหละครับผม ไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ อันใดอันหนึ่งที่เรานิดๆหน่อยๆ เราก็ทำบุญไปครับ ทุกเรื่องราว ยังไม่มีตังค์ทอน ขออนุญาตเอาโยเกิร์ตให้อีกถ้วยหนึ่ง อันนี้ถ้วยละ
เอาสองเลย เอาสอง
โอ้ สองไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามันขาดทุน
มันมีครั้ง
อันนี้ขาดทุนแล้ว นี่ลดให้ 90 ก็ขาดทุนแล้ว
ใช่ เอาเถอะ เอาเถอะ แถม แถม
ฮะ
แถมให้หน่อย ขวดน้อยๆ เนี่ย
โอ้ ไม่ได้ เพราะมัน 10 บาทเท่ากันหมดเลย
เอาอย่างนี้มาเอาแล้ว เอา 10 บาทเนี่ย
เอานี่เนาะ เอาอันนี้เนาะ เอาน้อยๆ นี่ได้อยู่ อ่ะ จะเอาอันนี้เลย อ่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ด้วยความนะครับ ด้วยความ มัธยัสถ์จริงๆขอบคุณครับ <laughs> ก็ ลูกค้าบางเจ้าเขาก็ นะฮะ คือ เขามีเงินแค่นั้นจริงๆนะ ก็ไปตามนั้น ตามเรื่องตามราว ตำนองท้องเรื่องเราก็ ทำบุญไปในตัวนะครับเนาะการ ขาย กับการทำบุญ ได้ไหมคะ สัก90 บาทก็ได้นะ เอาไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวกระดิกดึง นั่นแหละครับนี่ โอ้โหไม้จิกก็
ให้เยอะ
ฮะ
เปรี้ยว
หล่อมากเลย
ป้าเอาโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยว
รูปหล่อจังเลยครับ ขอบคุณครับ โอ้ต้องให้ลูกๆมาเนี่ย ต้องลูกๆมาขอเอานั่นน่ะ จ้ะขอบคุณมากนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะฮะ3 ถุงไปแล้วผ่านไป นะฮะ ขายแบบทุลักทุเลจริงๆ <laughs> ขายแบบ ทะลุกทะลุกทะลักทะลุก รันนะโอ อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอคะ อร่อยไหม เอาอีกถุงไหมคะ เอาอีกถุงไหม เอาอีกถุงไหม <laughs> จะเดินไปต่อทางนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ลดแลกแจกแถมให้เลยวันนี้ อีปัวบาท <laughs> คนเฒ่าบ่าวเจ้า สวัสดีครับผม
มาบ่กิน
ฮะ
บ่กิน
วันนี้ไม่กินเหรอคะ
แม่กินเจ็บอกเนี่ย
กินเจ็บอกเหรอคะ โอ้ แล้วครับ อันเนี้ยมันดีต่อสุขภาพนะฮะ เขาบอกว่ากินแล้วเจ็บอกนะครับ ก็ไม่รู้จะอกอกจังใด <laughs> ลดให้เลยครับผมวันนี้ ถ้าซื้อ 2 แพ็คลดเหลือ 190 บาท จ้ะ มีอยู่ อุดหนุนกัน เอาสักแพ็คก็ได้ เอา 90 บาทแล้วลดให้ เนี่ย ใคร มีโยเกิร์ตด้วย ยังไม่เอาเลยฮะ ลองงวดหน้าเหรอคะ <laughs> ครับผม จ้า สวัสดีค่ะ ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมเลยค่ะ ลดแลกแจกแถมเลย จากราคา 139 เหลือ 100 เดียว อีปัวบาท เอาให้ลูกให้หลาน ทั้งนมทั้งโยเกิร์ตเลย มีตังค์กันไหมคะ แม่มีไหม ตุลิสังกุลูกาตุโนตาลิโน ลดให้เลยจ้าจากราคา139เหลือ100เดียว ลดล้างสต็อกเลยวันนี้ทั้งโยเกิร์ตทั้งนมเปรี้ยว นะฮะผสมผสานกัน <laughs> คุ้มเกินคุ้มเลย
ไปเถอะ
ต่อ
เออ ฮะ เออเออเออ ได้ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะ